<laughs> ในเมื่อเอ่ยนามข้ายักษ์อัศกันแล้ว ไม่มีใครที่ไหนที่กล้าจะต่อกรกับพ่อ เพราะพ่อนี่คือจอมยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่
สวัสดีจ้ะคุณพ่อ
หวัดดีลูกชายกะคี เธอนี่เป็นลูกสาวยักษ์ที่แปลกเพราะมีหน้าตาเหมือนกับชาวมนุษย์
ก็นั้นได้จ้ะคุณพ่อ
อืม ในเมื่อพ่อเห็นว่าเธอมีหน้าตาเหมือนกับชาวมนุษย์แล้ว พ่อกลัวลูกสาวของพ่อเนี่ยจะไม่มีเพื่อนเล่น จึงได้ไปจับไอ้มนุษย์มาสองคนให้มันมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนของเธอ ไอ้มนุษย์สองคนนี้มันเกรงอกเกรงใจเธอหรือเปล่าลูก
ก็ดีจ้ะคุณพ่อไอ้ปูนแก้วไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่เปียกมันขี้เกียจ
ไอ้เปียกขี้เกียจ
จ้ะคุณพ่อ เรียกไม่ยอมลุกปลุกไม่ยอมตื่น
ทำไมไม่ตื่นเลยเปียก
หลับ
เหม็นแล้ว แม่มตอบไปดีว่านี่จะคิดได้ ลับอยากมันบูมขวางเหยียดแม่มได้ไปมันอยากสัตว์ไปแล้ว แม่มลับโดยแต่ตอบมาได้ แล้วกูบอกเขียนกี่คราว่าเวลากูที่รับอย่าใครมาปลุก เอ็นเพราแหลกวันเย็นแต่อาจารย์ตีจัก ออกปากอ้ามเต้นมาไหวหน้าโรงนั่ง ยี่สิบคนมาปลุกกูยกขึ้นไม่ไหวเลย นานเวลากูที่รับ ถึงเวลากูตื่นตื่นเอง ตอนน้อยตอนที่นั่งดงป่าข้าวมาลั่งโรง จัดปรีด กับข้าวนั่งดงน่ากินน่าเปียกอ่อน่ากินแกงไรแกงกี้ปลาตอดไก่ ก็มีแต่ไก่ตอดกี้ปลาเบื่อเอ็นแต่กี้ปลาไม่เอ็นไก่หรอก บ้าอยู่ปะกัน นี่นั่งดงน้อย ลูกตุงจ้าคนจัดการเรียบร้อยหมดอันนี้เออ ข้าวอาหารการกินของนั่งนั่งดงเรียบร้อยหมดหยวกแต่นั่งเล่นกันนั่งดงพามาเอง หยวกแต่นั่งเล่นเออ นี่มึงแหละแต่หยวกนั่งเบิ้ลเล่นคืนนี้ ซอยนั่งดงไม่รู้พามาแค่ไหนโตคอสักเต่าดำพลาได้ <laughs> เพื่อไม่ใจอ่านต่อกูกลัวหยวกที่ผับ <laughs> ไอ้โบนูกะจัดพอนั่งเลิกแล้วหยวกเก่าๆเก็บลบหมดนะ ชุดนี้แหละคืนซี่นวลสาว <laughs> ซี่นวลสาวเออนายว่าโยล่อแต่เพื่อน นายซี่นวลเออคนน้อยคนที่เมาและยุ่งกางเกงเวลาเดินนั่น <laughs> นั่น อันนี้ไม่ต้องพูดมาก วันนี้ลูกมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ที่ขึ้นมาพ่อตั้งแต่ตอนเช้า
คืออย่างนี้จ้ะคุณพ่อ วันนี้ลูกจะมาขออนุญาตคุณพ่อเพื่อเดินทางไปเที่ยวโลกมนุษย์
เออนี่เธอจะไปเที่ยวโลกมนุษย์
จ้ะคุณพ่อ
อันนั้นก็ไปป้าน้องแจ้งอากีไปเที่ยวที่จังหวัดตรังก็จัดงานฉลองรัฐธรรมนูญงานกาชาด อันนั้นมีของดีเมืองตรังอันนั้นโดยเฉพาะก็ได้จัดชุมต่างๆของแต่ละอำเภอก้าวมาโชว์ผลิตภัณฑ์อันนั้นของต่างๆไปป้าน้องไปเที่ยวอันนั้น ไปที่ไหนนะที่ตองแจงกับที่จังหวัดตรังอันของตรังนี่มีของดีมากมายใจไม่เปียกสถานที่ตองเตียวสถานที่ตองเตียวเยอะอันนั้นเจนเป็นหาดปากบงปากเบงเออ หาดปากเบงน้ำตกกระโฉงน้ำตกตนเตอันหาดเจ้าไม้ ตึงมีสวนสาธารณะที่ว่าดีที่สุด มีสวนสาธารณะอันเล็กแก่ๆกับสนามตุงแจงสวนอะไรก็เรียกว่าเก้าโกจุล
เขาอะไรนะพี่
เก้าโกจุล
อยู่ตรงไหน
อันนั้นอยู่กลางรางรถไฟ
เหยียดแหม่มเข้าไปชอยเอเปรเดอร์
ฮะ
เข้าไปชอยไม่ใช่เข้าโกจุน
แต่จำเต้าเลยโกจุนกับโกจอยบอกก็ปีกับน้อง หอดโกจอยโกจุนมั่งแหละเปียก
ไปเที่ยวที่จังหวัดตรัง
ไปเที่ยวจังหวัดตรัง โดยเฉพาะประเพณี ดีๆไล่ติ้งติดตรัง มีของดีเยอะอันนี้โดยเฉพาะยางพาราต้นแรก ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังโดยการนำพาของท่านพระยารัชดานุประดิษฐ์อันนั้นท่านได้นำยางพาราต้นแรกเข้ามาในเมืองไทย โดยเฉพาะที่นี้ อันนี้พี่น้องได้ปลูกได้ตัดยางประกอบอาชีพ อันนี้ยางราคาพันปลื้มมั้ง
แย่ที่สุดเลย
แย่ที่สุดเลย
ใช่แล้ว
อันเออ
สี่โลร้อยเข้าไปแล้ว
สี่โลร้อย
จ้ะสู้ไม่ไหวจริงราคายางลุกหยุด
มันจะแล่งเปรตเปรต
อ๋อไม่จริง
เป็นไงเปียก
แปลก นี่ผมยอมรับจริงมอมพอ
ทำไม
คนใต้เราเชื่อจริง อันนั้นมึงคิดแลพูนแก้วสมัยหญิงหลักเป็นนายก ซอยสมัยหญิงหลักเป็นนายกย่างโลเจ็ดสิบปิดเดินประท้วง
ย่างโลเจ็ดสิบปิดเดินประท้วงสมัยหญิงหลักเป็นนายก
เออ คนยิ่งยิ่งไปเดินเตียวนากาฝ่านำย่างไปเทเมน ไปตึงแรกยิ่งลักออกไปยิ่งลักออกไป เราไม่เอายางโลเจ็ดสิบเราจะโลร้อยยี่สิบยิ่งลักออกไปยิ่งลักออกไปแต่ยิ่งลักไม่ออกไปเราจะฉีกอี
เปรตอยู่ปะนั้น อ่อนสมัยหญิงหลักเป็นนายก
ย่างโลเจ็ดสิบปิดเดินอันเออแต่พอได้ประยุทธ์เราก้าวมาทำหน้าที่ช่วยเลือซี่หลู่ร้อยหนังเงียบคลิปเลย
เงียบกริบเงียบกริบ ใช่ไม่ประท้วงก็มั่งอ่ะเหมือนไงแต่บ้าอยู่ปะนั้น มึงจะเล่นไงเปียกบ้าจะเล่นพาดพิงนายกเย็นแม่มตกจับตายโอ่งกุยบอก แล้วกูไม่ใจบอกว่าประยุทธ์ในทีหรอก มาแน่มันนี่ตำรวจก็มางานนี้ เหตุผมจะได้ตกจับจะเล่นพาดพิงนายก ก็ร้องและถ้าจับกูคืนนี้แสดงว่าตำรวจลำเอียง ในลำเอียงเพื่อกูแล่งชื่อประยุทธ์เต่านี้จับกูแล้วใต้ที่จับจริงๆก็ร้องให้ไปจับนั่งหนองเดียวก่อนกู แต่นายจับนั่งหนองเดียวเพื่อนี่กูแล่งตาแต่ชื่อประยุทธ์นู่นั่งหนองเดียวตัดรูปนายกประยุทธ์มารุ่นรถไอ้เทงยังไม่แรงว่ากู เดพอแล้ว เขาคนดังเพียกเออทำไรก็ไม่น่าเกลียดอ่ะนั่งหนองเดียวเป็นนั่งติดดังทำไรก็ไม่ปลื้อก็ไม่ตื้อ เออกูยอมรับจริงบุญแก้วจอยนั่งไม่ดังนี่ก็ไม่ก่อยง่ายเกลียดสักเท่าไร นี่กูแหล่ไล่เองแล้วแหล่ไล่เองเพื่อโอเวลาที่รับนั่งหนองเดียวมาแสดงเตในสักเองสักที ซอยขนาดปลายโฆษณา ซอยมึงคิดแลบขึ้นปลายแป้นเดียวซ่องร้ายเลย เชิญชมหนังตะลุงน้องเดียวหนังตะลุงตาบอดอัจฉริยะน้องเดียวสุวรรณเว้นทอง อันเออแป้นเดียวมึงคิดแลซ่องหลายเลือตาแต่ปลายโฆษณา และถ้ารับนั่งเบิ้ลไปแสดงขึ้นไปเหมือนกันขึ้นไปเออแต่ถ้าไม่ใช่เวนกระย่ายใจแหล่เห็นเจอกู ซอยเหยียดแม่มตาหมดคันได้แก่นกู ไอ้เมื่อไอ้แถวเปรตอยู่ปะนั้นอ๋อไม่จริง ขนาดอปปรบู้จัดรถมึงคิดแล้ว เอาเปรียบเลยไม่เอาเปรียบเรือเป็นไงไอ้เปียกไม่เอาเปรียบเรือมอมปอพอรถตู้นั่งนองเดียวมาคำที่ก้าวในอันพอโบพอพอรอเห็นจับนกวีดเป่าปลีดปลีดปลีดเลขเลขเลขรถนั่งนองเดียวมาแล้วเลขเลขเลข แต่ถ้าเป็นรถตู้นั่งบนไม่ให้ก้าวนี่ ว่าป้อมรถไหนนั่งก็อีก้าวไปปลีดรถไหนนั่งกันนี่ปานี่คำแนวลูกเด็กแต่เดินแต่ชนเด็กแต่เดี๋ยวตำเพลียไม่ได้ไม่ได้อยากเข้าตรงนี้ไปจอดหนูไปจอดหนู ไปจอดไหนก็มึงให้ไปจอดเตะก็เทย่าหนูของกู เปรตอยู่ปะนั้น บายไต ไปน้องไปบอกพอวันนี้ไปเที่ยว ลูกมนุษย์ไปกินหมูย่างเมืองตรังน้องเออกล้องขึ้นจืออันนี้กล้องดีๆไล่ติ้งนี่โดยเฉพาะในงานจะล่องรัฐนี้ก็ได้มีนั่งตะลุงมโนรา โดยเฉพาะนั่งตะลุงนี้ต้องก็ก็ประคุณชมรมนั่งตะลุงเจ้าตรังแต่ได้ยืนยัดต่อโซ่อันและนำศิลปินปืนบ้านก็เรามาเผยแพร่ นั่งตะลุงไล่ๆคณะก็ได้วนเวียนมาแสดง เปียก รู้นู่ปอมึงแรงนั่งเดียวนู่นั่งหนองจอมป้ากล้องมากวากแล้วนั่งไรนั่งจอม นั่งจอมเออลูกศิษย์นั่งหนองเดียวป้าแตงมูมากวากเราเจ้ากันนะนั่งปรบมือดังๆกับน้องจอมดังๆเลยน้อง ได้มาแล้วแตงมู อันเออนั่งไรนั่งจอม ศิษย์ใครศิษย์นั่งหนองเดียวขึ้นไปว่าเปลือขึ้นไปว่านั่งจอมซ้อเดียว
อ้าย
ซอยขาซ้อเดียว
อ้าย
นี่พอนะ เหยียดแหม่มเซี่ยวไปตึงรังเลยกูดีเปรต โยเตะมึงไป อันอ๋อไม่ไม่เตะตำปลื้ม ไอ้ เฮ้ย ใช่ อีตายกับกล่องตุงนี่แล้วกู ดังจริงกล่องตุงนี่กูยอมรับ นี่ลูกจะเดินทางไปโลกมนุษย์
จากคุณพ่อ
เอาเถอะลูก ถ้าเธออยากไปโลกมนุษย์พ่อจะไม่ห้ามหรือคัดค้านเธอ แต่การเดินทางครั้งนี้ลูกห้ามเธอไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ผู้ชายชาวมนุษย์
ทำไมดิจ๊ะ
เพราะพวกผู้ชายชาวมนุษย์มัน มันไม่ดีอะลูกนะเธอรู้แค่นี้ก็แล้วกันสัญญากับพ่อได้หรือเปล่า
ลูกสัญญาจากคุณพ่อลูกจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับชายชาวมนุษย์
ดีมาก มึงสองคนนายเปียกไอ้พูนแก้วจะต้องดูแลลูกสาวของข้าเป็นอย่างดี นะ ครับไม่มีปัญหาผมจะดูแลเองเออ แต่หากลูกสาวของข้าไปพลาดท่าเสียทีกับชาวมนุษย์กลับมามึงสองคนตายโหง กับไม่ปรือ ไอ้พูนแก้วใช่นี่ชีวิตเราต้องคนขึ้นอยู่กับหวานลูกสาวแก้ว ซอยลูกเก้าแกเจ้าตัวเคยมึงสองคนกูเดสมอเร่ มาปลื้มพ่อหวังว่าลูกสาวพ่อไม่ดื้อ
ลูกไม่ดื้อจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นพ่อขอให้ลูกโชคดี
เอ๋พูนแก้ว
ใช่น้อง
ทำไมนะ ที่พ่อจะต้องห้ามไม่เรายุ่งเกี่ยวกับพวกผู้ชายชาวมนุษย์ มันน่าเกลียดหรือน่ากลัวยังไง
ไม่ใช่น่ากลัว การที่พ่อห้ามน้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ชายชาวมนุษย์ เพราะแกกลัวน้องไปพบผู้ชายที่เลวผู้ชายที่ชั่วไอ้มันจะโลกลวงไอ้น้องเสียความเศร้าความบริสุทธิ์ ในเมื่อมันได้ความเศร้าความบริสุทธิ์ของน้องแล้ว มันจะตรงติงน้องน้องเสียใจร้องไห้
ผู้ชายชาวมนุษย์น่ากลัว
กับ
ใครที่น่ากลัว
นั่งน้องเบาจูแก้วน่ากลัวที่สุด ผู้เจ้าจูตายแน่เปรตนั่น จีบเล็ดเหยียดผมไม่ตันได้แรงขี้กำป้าเป็นตะมานแล้ว อ๋อนั่นเออ ลูกศิษย์ของปีมานุ่นกำเนิดตองคนลาสุด
หนังน้องบ่าวชูแก้ว
เออ ฮันลูกศิษย์นั่งมานูน ฮันนั่นน้องเออปีพอแกครัวปะนั้น
แล้วเมื่อหญิงกับชายเขาเจอกันแล้วก็ทำยังไงกันบ้าง
เออเมื่อผู้หญิงผู้ชายเขาเจอ
ก็ทำยังไงกันบ้าง
กะก็จีบกันเลยเนาะ
ก็จีบ
กับ
จีบเป็นยังไงหรือเปียก
จีบไม่ตึงย่างเป็นไงแล้วใส่ไอ้หล่อนจัก เหยียดไม่ไว้ตาม จีบคือการก่อความรัก
จีบที่การขอความรัก
ครับ
จีบยังไงน้องไม่รู้ พี่บุญแก้วจะจีบไอ้น้องดูเป็นตัวอย่างหน่อย
ปี น้องไอ้ปีจีบน้องเป็นตัวอย่าง
จ้ะพี่
แม่มันตึงลาดตากลางเลยไม่ไอ้เปียกกู ปลื้อจอดนานเกิน ล่องเล่น้องหน้าดับน้อยก็รุ่นกันนั้น
ไม่เป็นไรหรอก
หาได้เดี๋ยวปีจีบมันเลยเป็นตัวอย่าง
ไปไหน
ไปมาเลยน้อง ฮะทีนี้ยิ่งกับชายมาพบมาเจอ อ่าสวัสดีครับคุณ
เริ่มต้นสวัสดีกันก่อน
ครับอ่าสวัสดีครับคุณ
สวัสดีจ้ะ
อ่าเออเออ
อ๋อ
เหยียดผมที่จีบยิ่งเหยียดแหมกว่าป้าโยมันพระประยูน แล้วคนพี่ได้เลยหัวเหยียดแหมโยมันกลอห้านคลอบอยู่
ไอ้หัวส้วม ไอ้หัวส้วม ไอ้หัวส้วม
แหมเหยียด แล้วไงดีใจเปียก
พระเศียรสุขา
กับมันหัวท่วมมันเหยียดแหมม แล้วว่ากูแปลไม่ตก เออสวัสดีครับคุณ
สวัสดีจ้า
น้องเชื่อเลยจ้ะน้องเสงอาคี
อ้าว แล้วน้องจะตอบยังไงชื่อพระเศียรสุขาค่ะ
แหมม บิดดื้อตายโอง
เหยียดแม่มึงจอดขวางทางแล้วมันตีเก้ไปพลู
รู้จักกันเลยเปียก เออ น้องมันนี้มากี่คนเนี่ย
อะไรนะ
น้องมันนี้มากี่คน
มาคนเดียวจ้ะ
อ๋อนี่มาคนเดียวเหรอ
จ้ะ
ห่านนะปฏิกันแล้ว
ห่านนี่เป็นยังไงอ่ะ
ห่านมันเหมือนเป็ดเลยแต่คอยาวว่าฮิตกวาง เด้งไปหนังหน้าโรงดูร้านหน่อยเปียกอย่ามากล้องกับกูดิไปไป เดี๋ยวบิดดื้อไต่โอง หานคือโจ้มา
ก็ไม่เห็นจะกลัวเลย
ครับไปเที่ยวกับพี่ไปไหม
ไปที่ไหน
ไปเที่ยวโลตัสไปไหม
ไปเที่ยวโลตัส
เออหรือว่าจะไปเที่ยวที่โรบินสัน
ไปเที่ยวโรบินสันที่ไหน
ที่ตรังครับ
ที่ไหนนะ
ที่ตรังครับโรบินสันเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปเก๋บันไดเลื่อนว้าว
เหยียดแม่มเคยห้อนไดเก้บันไดเลื่อนในเปรต ถ้าไม่
ไปโรบินสันไปนู้ก็ได้
ไปที่ไหนบ้านหมอวิทย์นะ
ยี่แม่มมึง
ซอยป้าตัดหัวสัตว์สักที
ดิเปรตแล้ว แล้วในเมื่อน้องดูพระดู
อันนี้คือการจีบ
เหยียดแม่มจีบปนีมาจำเร็จ
ตัดไปลั่ง
ซอยคุยจีบแหละเอง
ป่ะ
มึงนี่จีบน้องแจ้งกี้
เออ
มึงจีบปนีมาป้านตรงกู อันเออแต่มึงบอกมันกันนะถ้ากูจีบแล้วอย่าเดี๋ยวกูจริงเป็นการแสดงแหม เกี่ยวกันเอามาแน่หลังคนแรงช่องจ้ามวนพอว่าตากันทิ้งมาคอเปิ้นคอแดงมาแล้ว อันเออเบอร์นี้พอก็มีความรักแล้วก็ต้องใส่เสื้อขู่กันนะใส่เสื้อขู่เออซี่ต้องซี่เดียวกันอ่ะโบซูใส่ปิดซี่โบซูอย่าใส่สีแดงต้องใส่สีม่วงกันอ่ะใส่ซี่ประจำชาตินะ
พี่เปียกเข้ามาทำไม
น้องเปียกอีจีบน้องอะไรเป็นตัวอย่างจีบแล้วเปียกเข้าไปแล้ว
สวัสดีจ้าพี่สวัสดีจ้า
แรงและหน่วยเปียกโบยิ่งตักแล้ว
สวัสดีจ้า
เหยียดแม่มยิ่งตักไปยืนเก้าข้างอยู่ลำได้ตายโอ่งลำได้ไหนตับเสียแล้วกูเลยแล้วแรงแลนูโบยิ่งตักแล้วนู
สวัสดีจ้าคุณ
โอ้เหยียดแม่มยิ่งตักตดมันก็ให้เหลือกงานเหยียดผมหวานแรงแลเปียกนูโบยิ่งตักแล้ว
สวัสดีจ้าคุณทำไมไม่พูด
แรงแลเปียกโบยิ่งตักแล้ว
พูดสิ
โอ้ไปเรื่องเหลาได้วะ
พี่ยับเล่นห้องยืนหันไม่กล้าจะบอกพี่บ่าวชอบเธอรักเธอมากรู้ไหมว่าน้องสาวเออรักเธอรักจนหมดใจอยากอยู่ใกล้ไม่รู้ไทยมันไม่กล้าเล่นได้เห็นเธอสักทีก็บายใจนั่งยิ้มได้คนเดียวอยู่เป็นวันวันไม่รู้เมื่อไรตัวเธอจะคิดอย่างฉันฟ้าจงประทานให้ฉันสมหวังดังใจ
บ้าไหนกูอยู่แล้ว
อ้าวได้วะ
พี่ยับเล่นห้องยืนหันไม่กล้าจะบอกพี่บ่าวชอบเธอรักเธอมากรู้ไหมว่าน้องสาวเออรักเธอรักจนหมดใจอยากอยู่ใกล้ไม่รู้ไทยมันไม่กล้าเล่นได้เห็นเธอสักทีก็บายใจ นั่งยิ้มได้ คนเดียวอยู่เป็นวันวัน ไม่รู้เมื่อไร ตัวเธอจะคิดอย่างฉัน ฟ้าจงประทาน ให้ฉันสมหวังดังใจ
บ้าได้กูอยู่แล้ว ไอ้ย่า
ปีงับและนอง อันนอละกองและอยู่เหมือนม้าหนาว เป็นไงตายโหงเนี่ยแล้ว เฮ้นี่เพลงการประพันธ์ของมนูนกำเนิดตองเพลงนี้สุดยอดมากเลย
พี่เปียกลุกขึ้นสิ
อย่าขึ้นนะเปียก โอ้ เปียกแหม่มจ้องกุกตายโหงหมด
นี่พี่เปียกจีบน้องแล้วเหรอ
แล้วกูจีบมดมันไปเป็ดลิตรแล้วว่ารู้ที่ไหม
แหม จีบอย่างนี้น้องไม่ชอบหรอกถุย ถุย
ฮึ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  ซอยเปียกในในกูไม่ได้กันแล้วกันน้ำลายกูน้ำลายมันสมพันธ์เลยที่เปลิด บาดหลวกอยู่ปนนั้น ไปเปียกไปไปไปหาเหนียวล่ำในงานกินว่าไปหาเหนียวล่ำกินจากบอกไปในงานไม่เอาแล้วกูเหนียวล่ำลาบแล้ว ซอยปีแล้วได้เหนียวล่ำมาบอก อันเนอกาวาดหนังเล หนังเลได้ปีแล้วหนังเลวัวอะไรไหมนั่ง ปีแล้วเออ ก็ได้เหนียวล่ามมาบอกหนึ่งกูกะว่ากินในชื่นใจทีนี้ฮักได้ซ่องถอนทีนี้เลือดถอนทุกตายพอชักปั๊บหยัดหมอมซึ้งเลยซอยขังคอกยกมือไหว้อยู่บัดเนี้ย อ้าว ฮันเออหยัดแหม่มรักหมดพุงเลยกู จอบนักหน้ามึงไกเล่เด็กเจ้าเจ้ามึงเชื่อกูซอยไอ้แจ้งอาคีมันเล่นตัว ฮันเออต่อยช่วยปันปลื้มมึงเชื่อกูคนยิ่งปุ่นแก ซอยคนยิ่งต่อยช่วยห้ามปันปลื้มเวลาก้าวงน้ำแก้ปลามดใจเล่ได้ ซอยเปียกบลูเตเล่ไม่ได้ไม่แต่ใจเตเล่ไม่ได้ลำปิดตู้ใจคลอนน่ะแหล่เปลือ
เออจริง
เฮ้ เฮ้ตาเล่เด็กเจ้าเจ้าแก่ป้าไปเตรียมเพอปลาเลี้ยนบ้านเรา ซอยวันเสาร์วันอาทิตย์เด็กเศร้าเศร้าสิบแปดสิบเก้าปีใส่เกงในตัวเดียวแต่เดินเต็มซอยหมด เด็กเจ้าเจ้าสิบแปดสิบเก้าเปียกใส่เกงในตัวเดียวเออแล้วมันเล็กกันงามมันน้อง ฮะว่าเด็กเจ้าเจ้าสิบแปดสิบเก้าใส่เกงในตัวเดียวแต่เดินแล้วมันเล็กกันงามมันน้อง แม่มตำตาโลอาแต่เปรตนี่ เพราะว่าเด็กเจ้าเจ้าสิบแปดสิบเก้าใส่เกงในตัวเดียวแต่เดินแล้วมันเล็กกันงามเออแต่ที่แล่ปลื้มมันใส่เกงยีนไว้นอก เล่นว่าใส่กางเกงในตัวเดียวแล้วบ้านแมงใส่ตีแปดตัวรวยไร แม่มเพแล้ว